สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ผู้เขามาเบิ่งคลิปสุโขสุคนฮอดหน้างานแล้วค่ะมื้อนี้ เขามาเบิ่งให้มันพอพันจักเที่ยแหน่คลิปก็ได้ <laughs> เฮ็ดคลิปยามใดก็บ่มีคนเบิ่ง บรรยากาศนะคะในงาน อ๋อผู้เพิ่นถ่ายถ่ายนำเพิ่น แล้วเห็นเป้าหมายแล้ว แล้วเห็นเป้าหมายในการคอนเทนต์มื้อนี้แล้ว
วันนั้นว่ายืมมือเดียวไม่เอา ถ้าได้ขึ้นอยู่เท่าเดียวนี้
สวัสดีค่ะ กินแล้ว ลูกล่ะกินยัง
ยังกินแล้วตั้งแต่เช้าเช้า
เตแม่หมอก็กิน
ซุปบักเขือ
อ่าทั่วมันบอกไปแต่อิจฉาได้กินเขาก็สู้บักเขีย ครูเอกินเป็นอยู่ติสู้บักเขีย
น่ะ
กินชาเขียวเราเป็นจั่งใดบุ
จ้า
เป็นกับว่าเขาอ้วม พากันนอนใส่
บ่มีหม้องนอน
เมื่อคืนมานำรถ
แม่น นอนมานำรถคราวหนึ่งจ้า
นั่งรถบัสติ
ขออนุญาตลามื้อหนึ่งได้บ่คะ
ลาไปหยัง
เกี่ยวหญ้าไปให้งัว
เออเหตุผลน่าฟัง แม่เห็นดีนำ แม่อนุญาตให้ลาแต่ว่าคนอื่นสิอนุญาตบ่อันนั้นบ่ฮู้ ตามที่แม่เบิ่งมานำทางมันก็เป็นตาอยู่
เป็นตาแม่หญ้างามแรง
เออ คุยกันไอ้แก้มไอ้แก้มว่าเบิดหญ้าแม่แม่พะนะ
คิดฮอดงัวเลยค่ะ
พอกูซื้องัวจากตัวกันนะพะนะ เห็นเห็นหญ้าอยู่บริเวณนี้แล้วซื้องัวจากตัวกันนะพะนะ
พี่ปาน จ้า อยากกินข้าวแล้วยัง
อ่าถามคือกันเลยบ่บ่ต้องห่วงดอกช่วงนี้มันบ่จ่อย บ่กินแหน่ก็ได้ดอกเขาน่ะกินข้าวมื้อละคาบไปก็บ่จ่อย เนี่ยแหมหญ้าแหมมันไปตัดตัดไปให้งัวดีเนาะ งัวกินดีบ่หญ้าแนวนี้ แม่นบ่ มันก็งามบัวรั่วอยู่เนาะ ใช่ล่ะหม้องอยู่ผู้ขาอยู่ไสอันนี้ติ เออมาฮอดก็มีแต่คนจับกล้องจังซี่ดอกประมาณนั้น นี่ติ รุ่งนภา เขาคือบ่ตากผ้าวะ เขาคือบ่ปูผ้าให้ยายนำมันนี่ โอ้ต้องเอา ทำไมไม่ปูผ้านั้นให้อ่ะ ไหนอ่ะ เตี้ย ไปตะเหม็นเด้อสู กูไปเอาวีกูมาตากก่อนบ่ได้อ่ะ วีก็บ่ได้ซักบ่ได้ตากจักเที่ย บ่แม่นเป็นเห็ดเบิด ฟาดทางนี้เป็นตาแซ่บแท้ยำบักม่วงอ่ะเป็นตาน้ำลายแตกเสียงเขาเจ้าเฮ็ดหยังอีกไอ้ค้นหาอันนั้นในหั่นเนี่ยถุงวิกอันหนึ่งอยู่แจนั่นเห็นบ่วะ
หนูก็จังหนูเอาไว้นี่ล่ะ
โยนเบิ่งโอ้โยนเบิ่ง <laughs> โอ้ยซอกหาของก่อนพี่น้องอ๋อวิกเปียกแล้วเปียกอีกเลยตวนมันน่ะนะเดี๋ยวไปตากเดี๋ยวไปสระโอ้ <laughs> อิ้วเสียวไปรีดสระแม่มหยังโอ้นี่อันหนึ่งเดี๋ยวไปตากแล้วเดี๋ยวไปรีดเออแต่ว่าเห็นมีไฟง่ายบ่ล่ะมาสิรีดผมก็บ่มีไฟคือเก่าหั่น
อีเมาเป็นอีเจเป็นพี่ลิ้นว่าที่พี่ลิ้นลิ้นไหนบ้างหมดที่อยู่ในเต็นท์ใหญ่น้ำกันนะ
ผู้ใดสิรับรีดผมแน่หรอก
ตัวยังเนี่ย
วิกตัวมันห่างโอ้มันเปียก <laughs> มันห่างมันถือกน้ำเห็นบ่นั่น
เอาก็มาตากก่อน ไม่รีบเลย
เอาก็รีดเด้ใส่เตารีดรีดเอา
เพื่อแต่เตารีดปะนี้
ฮะ
เพื่อแต่เตารีด
นี่เด้
เตารีบใส่เดี๋ยวมาหันโอ้จะพอจะใดลงมาเป่า
เตารีดก็อยู่ในนี่ล่ะฮะเตารีดก็อยู่ในลังนี่ล่ะห้างไว้และสูเอ้ยวิกผมกูนี่ล่ะ
ฮะ
ไม่เบิ่งในเปียงมันต้องได้รีดนะมันเพิ่งได้ใช้งานเดียวเองเนี่ย
มันต้องเอาไดร์เป่าก่อนต้องรีด
เบิ่งตะลิตัวน้องคักเนี่ยเหนียวน่าสงสารมากเลยอ่ะหน้างานโอ้ยหาวไหมหาวไหมหาวเหมือนไม่ได้นอนเลยอ่ะแต่ว่าก็เป็นยังอาการแบบว่าคือยังคนนอนบ่อิ่มเหมือนกันมื้อนี้โป๊ะติดแดงเอายางไปอีกก่อนเรื่องมีอย่างอยู่ในรถอีกผมยางอยู่นี่ล่ะคลิปนี้ก็ยางก็ไปก็มาอยู่นี่ก็ครบแปดนาทีจ้อย คลิปนี้บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องคลิปนี้ย่าง คลิปนี้จะตั้งคอนเทนต์ว่าย่างกลับไปกลับมา
เออเดี๋ยว
ขอเสนอคอนเทนต์นี้ว่าย่างกลับไปกลับมา
ย่างกลับ
ได้จ้อยแปดนาที
เออเออ
โอ้ก็บ่เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวเบิ่งแหน่คนขวดน้ำพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์ในการทำมาหากินขาตั้งกล้องกับห่ม นั่นสิเดี๋ยวเอารองเท้าบูทลงไปบ่มื้อนี้
บ่ตกดอก
แม่นบ่ ข้อยสิ ให้เบิ่งว่าข้อยกินอิหยังแหน่เบิ่ง ย่างกลับไปกลับมาก็ครบแปดนาทีข้อยสิวางสิคลิปคลิปนี้ข้อยสิตั้งวางสิ ข้อยข้อยรู้สึกว่าข้อยเริ่มล้าแล้ว เบิ่งอาหารที่ข้อยกินก็ก็รู้ นี่ ข้าวกินบ่แซ่บ อืม มะละกอ ตอนละสิบบาท อืมไป สิเอาหยังอีกบ่บาดนี่ เออนั่นเดี๋ยวอันนั้น โอ้ยกลับมาอีกอีหลีกลายเป็นสิบ สิบกว่านาทีไป เออเดี๋ยวยางกลับมาอีกได้อีก ใกล้แล้ว บาดผู้ใดมาผู้งามแต่ หุ่นก็ดี ขาวก็ขาว ไม่ยังกระดาษทิชชู่
ไม่มีอะไรมาฝากเลยเหรอ
ไม่รู้จะอะไรขนาดกินข้าวก็ไม่รู้จะกินกับอะไร
เมื่อกี้ไปนอนในป่ามาอู่ค่ะ
มันกินข้าวบ่แซ่บเลย เป็นยังไงบ้างฮะ
เกือบเอวทรงเลยนะ
เจ็บเอวสูง
เอวเกือบทรงเลย
ทำทำยังไงให้อู่ขาดคนผู้น้อยๆนั่นน่ะ
ก็กล้วยไปกล้วยมาก็พุดลงเลยที กล้วย กล้วยไปกล้วยมาพุดลงเลย
เขาบอกมันจะได้ตนแต่ อู่ขาดปะนะ นางเอกสาว โอ้ยางก็ไปก็มาก็ได้คลิปนึงอะล่ะพี่น้องเอ้ย ว้ายพี่น้อง ฮ้ยฮ้ยฮ้ย มันสิเมียแล้วติเหลือชาเขียวบ่ทันได้ได้ เอา ถึงงานแล้วค่ะเห็นบ่นั่นล่ะ เขาเต้นแล้วเต้นกับสีแดงก็สิเป็นประมาณนี้อ๋อ เอายังอันนี้ไว้ก็ไปกับมาสิก็วิน ยัง นั่น ถึงหน้างานแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้เตรียมตัวแล้ว เก็บของ เข้าเต้นแล้ว เตรียมตัวแต่งหน้าแล้วค่ะบัดนี้ เขามาเบิ่งให้แหน่ค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามให้นำแหน่ค่ะรุ่งนภา ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องคลิปนี้ล่ำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เตรียมตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ